ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว จ้าเอ๋ baby จ้าเอ๋ baby โอเคได้อยู่หนึ่งตัว เย็นเย็น จ้าเอ๋โอเค สองคิวครับ มาไหมจ๊ะคนสวย คนสวยไปแล้วป่ะ นี่ไงคนสวย <laughs> bye bye เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับไอ DETBUU คนดีคนเดิมนี่ครับผมนะก็ผมเนี่ยจะมาเอาชุดคณิตคิดไม่ออกนี่เห็นไหมบนหัวผมเลยอ่า คณิตคิดไม่ออกแต่ถ้ารักออกแน่นอน คำคมเขานะครับอันนี้เป็นคำคมจากเกม FreeFire นะเออคมไม่คมก็ ไปคิดเอานะผมนะเออนะหน้ากิจกรรม ในตู้ก็จะมีชุดผู้ชายแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าอันนี้เป็นชุดผู้หญิงแล้วก็มี ice wall ด้วยนะ มีระเบิด อันนี้อะไรมีดน่าจะเป็นมีดบินนะคิดว่าน่าจะเป็นมีดบินอ่าเดี๋ยวผม ลั่นเลยแล้วกัน ลั่นเลย โป๊ะ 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 โป๊ะอ่ากี่เพชรแล้วไม่รู้นะ คนดูก็เดี๋ยวถ้าแบบใครอยากรู้ว่าหมดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ชุดผู้หญิงออก ไม่เคยได้มาอุ้ยมีหนึ่งร้อยด้วย แสดงว่าผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งผมจะได้ผมจะได้ครบนะเนี่ยชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงอะ เฮ้ยออกง่ายนะเนี่ย อ่าเราได้แล้วครับทุกคนนี่ไง แลกชุดผู้ชายได้ เฮ้ยออกง่ายมากหมดน้อยนะเนี่ยกิจกรรมเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราเอา ice wall ด้วยดีกว่าอ่า ice wall ice wall ice wall กับกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเราเหมาหมดเลย อ่าลองสุ่มไปลองสุ่มไป เฮ้ยแต่ว่าออกง่ายนะถ้าใครแบบเฮ้ยนี่ไงออกแล้วมีดออกอ่าดีเลยทีนี้ก็เหลือแค่ ice wall กระเป๋าแล้วก็หลุมศพสามชิ้น อืมออกง่ายออกง่ายออกง่ายหรือว่ามันออกง่ายแค่ช่วงแรกๆวะมันล่อเราหรือเปล่าวะทุกคนแต่อย่างน้อยเราก็ไม่เสียเต็มราคาเนาะ หนึ่งร้อยอีกแล้วอ่ะถ้างั้นก็แลกหมดเลยดิ อย่างนี้เราก็ครบแล้วนะเนี่ย นี่ไง แล้วก็แลกอันนี้ อ่านี่ไงแล้วก็แลกอันนี้ด้วยระเบิด โอเคเลยมีระเบิดแล้วก็มีไอวอลเดี๋ยวผมใช้ไอวอลด้วย คือเราจะใช้เซ็ตทั้งทั้งหมดของเขาเลยแล้วกัน นี่อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเหนือไอวอล นี่ชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนชุดกับกระเป๋านะอ่า นี่มีด ก็จะเป็นมีดบินนะครับ มีดบิน แล้วก็เป็นระเบิดระเบิดเป็น คล้ายๆคณิตนะเออระเบิดคณิตคิดไม่ออกนะครับก็ตามชื่อเลยอันนี้ก็จะเป็นไอวอลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เอาเลยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนี่ครับ ทุกคนก็เรามาลงกันที่บราบอนนะฮะ คือวันนี้เนี่ยเป็นพิเศษนะ ก็คือเรามาแบบ โซโล่ วี เอส Squad นะครับทุกคน เออ เอาดี ชุดใหม่เล่นหนึ่งสี่อะครับน้องๆ คือมันจะมีคนไหวกับพี่จริงๆหรอ ก็ไม่น่าจะมีใครไหวหรอก ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเพื่อนมาก็ตาม เราต้องฟาร์มมันก่อนนะครับ อย่าไป อย่าไปฟ้าวนะ ก็คือไม่มีคนมาลงกับเรา เราก็แค่ฟาร์มนะครับทุกคน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูชุด ว่ามันสวยขนาดไหน ในมุมมองผมผมคิดว่าเสื้อมันน่าจะไปใส่คู่กับชุดอื่นได้นะ ถ้าแบบดูแบบเพลินๆนะ ดูแบบเพลินๆ แต่ว่าต้องรอดู รอดูตอนลงไปข้างล่าง อ่ะ เดี๋ยวเราดูชุดกัน นี่ทรงผม หน้ากากผมใส่หน้ากากไฟมานะ ผมลืมถอด ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ ใครที่แบบอยากจะไปลองลุ้นก็ไปลองได้ ผมก็ว่าดวงดีนะ ผมคิดว่ามันออกไวมากอะ แล้วเรามาคนเดียวด้วยไง ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ได้เล่น สี่หนึ่ง มาค่อนข้างนานแล้วนะ แล้วผม สี่หนึ่ง ในแรงค์แกรนด์มาสเตอร์ด้วยนะครับทุกคน แล้วเป็นแบบมือถืออะ หนึ่งต่อสี่อะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าวะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ผมพยายามไม่อยากเจอหน้าคนแบบซึ่งซึ่งหน้านะ ถ้าผมเล่น สี่หนึ่ง อะ เพราะว่าถ้าเราซึ่งซึ่งหน้าผมว่าเราค่อนข้างสู้ยากนะ เกมนี้ผมจะเล่นเป็นปืนที่แบบยื้อระยะได้ดีๆแล้วกัน เอ็ก เอ็ม แปด อะไรเงี้ย ที่แบบยิงแล้วลากไปด้วยได้อะไรเงี้ย แต่ยังหาไม่เจอเลย โทก้อนนี่ก็จริงๆก็โทก้อนนี่ผมไม่อยากจับนะ แต่ว่ามันน่าจะดีอยู่มั้ง เอ้ยนี่ไง เอ็ก เอ็ม แปด ได้แล้ว โอเค ข้างหน้ามีคนนะ มาทุกคน เขาเปิด เขาเปิดดาบไปว่ะ เหมือนเราเล่นแบบติ่มๆนะ <laughs> เล่นติ่มๆไว้ก่อนแล้วกัน
ไปที่คลังแสง
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ติ่มๆไปก่อน ติ่มๆไปก่อน คือมันก็ต้องบอกกันเลยว่ามันไม่มีคนมาให้เรายิงอ่ะ จะให้เราไปล่ายิงคนมันก็ยากนะครับทุกคน นี่แหละสไตล์การดันแรงของ DETBUU นะ ก็คือแบบไม่ต้องรีบนะ จริงๆถ้าแบบว่าเรามาคนเดียวอะไรเงี้ย นักแข่งอ่ะที่คนเล่นเก่งๆอ่ะ คือเราอ่ะต้องฟาร์มให้มันมีของก่อน อ่า พอมีของปุ๊บเนี่ย เราค่อยไปล่านะ คือไม่ใช่แบบลงมาปุ๊บยังไม่มีของแล้วไปล่านะทุกคน
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มันไม่มีประโยชน์ คือเราเนี่ยต้องมีของให้ครบมือก่อน พอของครบมือปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยไปล่า ทีละตัว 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 ก็คือไม่ต้องรีบ แต่ว่าตอนนี้วงอยู่กับเรานะ ยังไม่มีคนเข้ามาหาเรา ผมว่าปืนเราค่อนข้างพร้อมกับการเจอคนแล้วตอนนี้ คือถ้าเจอก็วัดได้นะ วัดได้ทุกเวท ถึงจะสี่คนผมก็ว่าไหวนะ ไหวไหว แต่ต้อง แต่ต้องไม่ใช่แบบเจอแบบโอ้โผล่ไปเนินนี้สี่คนอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมอยากไปบาร์ล่างนะ ไปดักคนจากเซนทรัล เพราะว่าเซนทรัลวงบีบ เขาน่าจะเข้ามา เฮ้ยแต่ว่าเหมือนตรงตู้มีตัว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อน เฮ้ยใต้เท้าเรามีตัว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยตกตกไอ้เชี่ยตก เฮ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว จุกก่อนจุกก่อน ดักเหลี่ยมดักเหลี่ยม อุ้ยโดนโดนว่ะ เฮ้ยโดนเปิดจุด จ้าเอ๋เบบี้ จ้าเอ๋เบบี้ โอเคได้อยู่หนึ่งตัว รีบปั๊มเลย อย่าเพิ่งมานะเพื่อน เย็นเย็น จ้าเอ๋โอเคสองคิวครับ เนี่ยเราต้องเล่นประมาณนี้นะทุกคน คือเราจะไปผีผ่านไม่ได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สองอีลิม คือผมไม่ได้กลัวสองตัวนี้นะแต่ผมระแวงอีกสองตัวที่กำลังจะมาถึงนั่นไงว่าแล้ว มันต้องมา เข้ามาสิ
ขอของหน่อย
มาไหม มาไหมจ๊ะคนสวย คนสวยไปแล้วป่ะ นี่ไงคนสวย <laughs> bye bye เออนี่แหละคือสิ่งที่ผมระแวงเว้ยคือมันไม่ใช่แค่แบบที่เราเห็นในเบื้องหน้าเว้ยเพื่อนมันจะมาจากอีกแบบหลายทางอ่ะ เออดีนะเรามีบ้านให้จุกอ่ะโอ้โหสูบวิ่งไวแม่งสำคัญมาก หาสูบวิ่งไวก่อนเมื่อกี้ผมว่ารอดได้สูบวิ่งไวนะ เชยเกือบว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเหมือนบ้านแม่มดจะมีว่ะไปไม่ได้ละไปเดี๋ยวกลับไม่ได้ดักตัวนี้ก่อนดีกว่า เหมือนจะเห็นนะเหมือนจะเห็นนะอุ๊ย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  อุ๊ย หน้าก็มีหลังก็มี ตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงเท้าแล้ว เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ลามือก่อนดีกว่า ว่าหาตัวใกล้ๆให้เจอก่อน มันไปไหนวะ แต่ผมว่าผมเห็นนะ เฮ้ยอยู่กองไม้ปะวะ เห็นแวบๆอะเหมือนจะใช่นะ เหมือนจะใช่นะ กองไม้ เอ๊ะ เขาจะขึ้นมาไหม เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว มาแล้ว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  กองไม้นู้นด้วย
ฝันดีนะ พี่ชาย
โอ้โอ มันอยู่นู่นว่ะ อืม ตัวนี้เหมือนจะตายไปแล้วนะวัดตัวไกลได้ผมว่านะ เรามีมูฟล่า แต่ตัวเขาโผล่น้อยเกินว่ะ เฮ้ยโรงเรียนมาหนึ่ง เฮ้ยหลังลงมา โอเคดาวหนึ่ง มาไหมข้างล่าง เจ็บมาก เจ็บมากอุ้ยจะตายเชี่ย ดาว ขวามา มาดิ วิวูดป่ะ โอเค เขาดันมาแล้ว เขาชุบได้เหรอวะ แป๊บนึงนะ ต้องถอยก่อน ตัวซ้ายเราวัดได้เพราะว่าหนึ่งหนึ่ง เอาปะ เจ๊มาดิ เจ๊เอาเปล่า ถ้างั้นก็วัดขวาวะ อุ้ยในบ้านก็มี เฮ้ยตีใหม่มาเยอะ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  เยอะเยอะเยอะ โอ้ชิบหายแล้ววะ ชิบหายแล้ว จนมุมเราจนมุมเราจนมุม เฮ้ย เฮ้ยหน้าหลัง โอเคได้หนึ่ง ได้สอง ไอวอลขอไอวอลหน่อย เฮ้ยสี่ตัวสี่ตัวตีใหม่ โอ้ my gosh โอ้ my gosh อย่าละอย่าละอย่าละ ผมว่าเล่นตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ถอยก่อน กูถอยแบบระแวงระแวงอ่ะ อุ้ยไอเชี่ยข้างหน้ามีอีกโอ้โหพลาดว่ะเชี่ยสี่สี่เลย โอ้ทางนี้ก็สี่ทางนู้นก็สี่โอแตกโอ้โห เยอะเกินว่ะ มันมายังไงวะเพื่อนโอ้เล่นคนเดียวแม่งยากเกินว่ะเฮียพูดไปด้วยเล่นไปด้วยอ่ะ คือมันจะมีคนไหวกับพี่จริงๆหรอ ก็ไม่น่าจะมีใครไหวหรอกถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเพื่อนมาก็ตาม สำหรับเกมที่หนึ่งของเราเนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะครับทุกคนต้องบอกได้เลยว่าศัตรูเนี่ยมาฝั่งละสี่ สี่แล้วก็อยู่กับเราอีกสองซึ่งเราอยู่ตรงกลางนะครับทุกคนทำให้เราเนี่ย โดนส่งกลับบ่อ แต่ไม่เป็นไรเกมที่สองผมขออนุญาตไปเล่นสองต่อสี่นะเพราะว่า สี่หนึ่ง ไม่ไหว เดี๋ยวไปเอานักแข่งหน้าใหม่ทีมฟาวคอนมาหน่อยละกันได้ข่าวว่าแบบเพิ่งเข้าทีมด้วยมาดูกันว่าน้องจะแบกผมหรือผมจะแบกน้องนะครับ Let's go ลงไหนดีน้อง ลงฟ้าไหม
ลงฟ้าเลย
โอเคโอเค มาทุกคนไหวเกมนี้ไหวชิวเกมเมื่อกี้เรากด สี่หนึ่ง ไงคนดูคือมันมาฝั่งละสี่คนน่ะเราไม่ไหวรอบนี้นะสองคนไหวแน่นอน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ไหวชิว
ชิว
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
สี่ตัวสี่ตัว คนดูฝากกดไลค์ด้วยนะครับคนดู ถ้ากดไลค์คลิปนี้ถึง
ตีเดียว
สามพัน ไลค์เดี๋ยวผมจะไปสองสี่กันนะแข่งคนที่คอมเมนต์กดไลค์เยอะที่สุดแต่ว่าตอนนี้เอาให้ตรงนี้ให้รอดก่อน
ตรงกลาง แล้วหนึ่งกลางดาว
สวยน้อง
อุ้ยสแตนยิงอีก
ไม่ต้องรีบนะน้องชิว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 
พบศัตรูแล้ว
พี่กำลังเดินเล่นอยู่
อยู่สามตัว
บ้านไอ้บอลนั้นหนึ่งตัว
ตรงไหนพี่
ไอ้บอลแดง
อ๋อ
มันมา
หัวแตก
มันนี่นี่นี่ไอ้บอล
พี่ชิดพี่
ใช่ใช่ใช่
รถป่ะ
ใช่ใช่รถรถรถ อยู่หลังรถอ่ะ
ชี้ขวา
ได้พี่รอยิงซ้าย
ต้องออกแล้วหนึ่งพี่
ดาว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 
ไป
สวยน้องเฮ้ยมาดิวะคนดู เฮ้ยยังมีอีกวะ มันอยู่อัศจรรย์
อ๋อสแตนเหมือนเดิม
อุ้ยพี่โดนตัวซ้ายยิงว่ะน้องชุบได้ชุบได้
มีวิวอลพี่
ได้ได้ชุบได้ชุบได้ เสาร์อันนี้ช่วยชีวิตพี่ไว้อยู่ เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณนะ
ไอ้เชี่ย
มันไม่ยิง
เอ้ยมามารูข้างในมาดาวหนึ่งดาวหนึ่งเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวซ้ายมือ
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
เฮ้ยไอ้เชี่ยชิดพี่ว่ะ น้องไหวน้อง สวยโต๊ะ
แล้ว
มาดิวะไอ้เชี่ยเอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแล้วมันมาหาพี่ได้ไงวะตัวเนี้ย มันโดดลงมาจากข้างบนเหรอ
วิ่ง ใช่วิ่งตรงมาเลย
ได้อยู่ได้อยู่อ่าดีเลยนะทุกคนอ่านี่เห็นไหมพอเราเราพอเราแบบมี มีเพื่อนในตี้อ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าใช่ไหมคนดูเออเฮ้ยไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนดูนี่ ชิว ถ้าคนดูอยากให้ไปเล่นกับใครก็คอมเมนต์นะทุกคนใครกดไลค์เยอะสุดผมไปเล่นกับคนนั้น จะเป็นวาสนาจะเป็นเดอะคูดหรือจะเป็นใครในลีกอ่ะบอกว่าได้ เอ จี ดิวสายฟงสายฟ้าได้หมด เดี๋ยวผมไปซื้อตัวมาคนละห้าบาทพอ งบน้อย
เอ้ย
ดาวดาวซ้ายดาว
เอ๊ะ
ดูผ้ายางว่ะ
ขวาเต็นท์มี
นี่ไหลเลยแล้วกัน มันน่าจะเฮ้ยวิ่งออกแล้วน้อง ดาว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 
เห็นแล้วพี่ สวย
เฮ้ยมีอีกว่ะ
เฮ้ยซ้ายจุกกันเนาะ
ไม่
เจ็บมากพี่ดิ
ไปเลยน้องแต่ว่าพี่ไม่มีไอ้บอลนะ
มีสอง
โชคดีน้อง มันน่าจะไหลเข้าเมืองว่ะเดี๋ยวเราไหลตามเลยดีกว่าทุกคน
สามแล้วพี่
เอาเลยน้องพี่ซ้อนอยู่ห่างๆอย่างห่วง
อุ้ย ไว้ไว้ไว้
เจ็บมาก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  ดาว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  สวย มันต้องอย่างนี้สิวะทุกคนเห็นปะการเล่นเป็นแบบทีมอะทีมเวิร์กอะทีมเวิร์กอะดูดิ มาแล้ว เมืองที่เรามามันเหมือนจะมีตัวเปิดไอ้นั้นไปว่ะเราจะกลับไปไหม
ของอยู่นี่
หรือว่าเราจะไปหน้าต่อเลย
ไปหน้าต่อดีกว่า
โอเค เดี๋ยวพี่ซื้อ
สองใหม่ไหมพี่
พี่ซื้อที่เปิดคลังให้เองเล่นเลย
ไปที่คลังแสงของอยู่นี่
เองมีแล้วเหรอ
มีโทก้อนเนี่ย
ไม่พี่เล่นโทก้อนก็ได้พี่มี skin โอเค
มีโทก้อน ได้พี่
สวยสวยสวย ไปเปิดคลังก่อนดีกว่าน้อง เปิดคลังเพลินๆชิวๆไหม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เล่นแบบอุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย ห้าสิบ
พบศัตรูแล้ว
ซ้ายมือแล้วนะ พี่ซ้อนอยู่
ออกไปกล่อง
ซ้ายมี
ห้าสิบอีก เน้นไหน เราอยู่ไม่เด็ด เรา
สวย
เฮ้ยไม่มีวอเต้นยิง
ตั้งให้ตั้งให้ เหมือนมันจะวิ่งไปทางคลังแล้ว
โอ้วงชุบ
พบศัตรูแล้ว
ขวาวิ่งมาขวา
ใช่พี่ ตรงมาร์กแดงอ่ะ
พี่ไหลพี่ไหลเอ้ยมันมันถอยมันถอย อยู่คลังอยู่คลัง
มันรอเปิดเหรอ
มันหนีแล้วมันหนีแล้วหวั่นไหวทั้งจิตใจหวั่นไหวทั้งจิตใจว่ะอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนทุกคน
ไปตรงนั้น
คือใจไม่สู้โดนผมแน่
โดนลอยแน่
อยู่ซ้ายคลังฝั่งนู้นป่าวะ หายวะ
ยิงสแกนก่อน
เฮ้ยเท้าขึ้นแล้ว
อ๋อนี่ไง อุ้ย
ฮันแน่เจ๊ ร้อยกว่าร้อยกว่าดาวดาวดาวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย สวย
มีตัวไกลครบมีตัวไกลครบ
รุนแรงมาก
อุ้ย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 
ขอบคุณนะ
มันใครร้อนเหรอ ตัวไกลอ่ะ
ใช่พี่ตัวผู้หญิงไฮรอด
โอเค
เอาตัวนั้นไม่รู้
เดี๋ยวพี่เปิดครั้งให้ก่อน
ขอของหน่อย
เองมาเก็บกอซีเลย เดี๋ยวพี่แบบรอยิงฟรีเองตัวแท้ง
ปลดล็อกลำแสงแล้ว
ได้
นี่นี่ วิ่งละวิ่งละ เอาตัวนี้ต่อเลยแล้วกัน ไปไหนแล้ววะ น่าจะวิ่งวิ่งไกลเลยวะ
น่าจะไปชุบเพื่อนไหม
เออหรือว่านี่เหรอนี่เหรอชุบนี่เหรอในนี้เหรอ ในโกดังเหรอ
ใช่น่าน่าจะชุบไหม
นำเลยน้องนำเลย
นู้นนี่ไงตรงไอ้ดอก สายยิง
มันยิงกันเหรอ ทำไมขึ้นยิงวะอ๋อ
มันยิงไกล
เฮ้ยนี่ไงมันยิงกับไอ้ตรงมงชุบเองเอาขวาได้ป่ะเดี๋ยวพี่เอาซ้ายให้
ยิงเยอะ ได้ได้ เอาขวาละ
สวยสวยนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงมงชุบตัวนึง เหมือนมันวิ่งข้าม
แต่บ้านไปแล้วพี่พี่เดชระวังขวายิงพี่เดช
เจ็บมาก โอเค
เจ็ดสิบ
เจ็บอยู่โดนไปสี่สิบโดนเข้าบ้านแล้วโดนอีกหกสิบสวย
ดาวดาว
อยู่ตรงไอ้บอดำไอ้บอดำ
skill cooldown อยู่
วิ่งแล้ว บ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
สองตัวนะพี่
อย่างต่ำสองตัว
ขอของหน่อย
ดูหัวแตกยัง
ไปไกลแล้ววะ ในบ้านนี้ป่ะวะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่พี่
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
นั่นไง
นี่ตัวดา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 ว
ไหน มันยิงกันอีกแล้ว
เหมือนจะตายด้วยนั้นอะใช่ปะ
บ้านเล็ก
พบศัตรูแล้ว
เหมือนฟีดขึ้นอะ
ใช่
ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย โอ้ยมัน
โดน
ไหวชิวไหวชิว อยู่ไหนวะ บนบ้านเหรอ
ล่าสุดยิงบ้านนี้พี่
เฮ้ยเท้าขึ้นแล้วเท้าขึ้นแล้ว
เอ้ยอยู่ขวาอยู่ขวาระวัง
นี่ไงนี่ไงหน้าพี่เลยชิดคู่ชิดคู่ ดาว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 
สวย
เจ๋ง เฮ้ยไอ้เชี่ยใครวะเจ๊เจ๊มาไหนวะ
มีตัวนึงพี่เด็ด
น้องน้อง
รอเลยพี่เด็ด ร้อยยี่สิบ
เข้าในบ้านไป ออกไปนู่นแล้ว
มันโดดออกละ
จะเอ๋อีเจ๊ไปไหน
เจหนี
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ไปไหนจ๊ะคนสวย
อุ้ยสตัน
ดาวดาวดาว
สวย
อ่าโอ้โหหวานเจี๊ยบว่ะคนดูเนี่ยเห็นปะคือแบบแล้วเราเล่นไปกดสี่หนึ่งอะเราไปวิ่งแอบวิ่งแอบมันไม่ใช่ทางว่ะคนดูเนี่ยมันต้องอย่างนี้เว้ยใช่ไหมครับทุกคนโอ้แม่งมันว่ะเพื่อนดูดิเพื่อนเอ้ยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ด้วยพี่น้อง เฮ้ยมีคนเปิดคลังปะเฮ้ยเปิดคลังเปิดคลังโต๊ะ
เฮ้ยเพิ่งเปิดพี่
เออเออสดสดร้อนร้อนเลยว่ะ จัดให้พี่แกหน่อยดิ
พี่สามตัวเลยพี่
ข้างในอะนะ
ขอของหน่อย
ใช่
พี่มีสูบวิ่งไวนะเว้ย
ขวานอกตัวหนึ่ง
ปาระเบิดให้ปาระเบิดให้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ขวาตัวหนึ่ง
รอโดหายแป๊บ
ขวาตัวหนึ่งพี่ดาว
สวย มันกดสเตปอ่ะ
โอ้ยข้างนี่ มุมผมเลย
ปาละลายให้ เอาไหม
ดาวดาว
เฮ้ยดาวดาวสวย ข้างนอกแล้วปะ
ขวายิงมา
อยู่ตรงกองฟางอ่ะ กองฟาง
อ๋อซ้ายกำลังไปถนนแน่เลย
วิ่งหนีแล้ว อืมอืม
อ๋อ
มีขวาในฟาร์มโทเปียตัวหนึ่ง
จะดาว
พบศัตรูแล้ว
คิดว่าเราไปใช้แท่นดีดเข้าวงดีกว่าป่ะ เปลี่ยนเป้าหมายนะครับทุกคนถ้าไหนมันฝืนไปเราก็ไม่ต้องชิลนะครับเราต้องนุ่นอ่ะ
ไปตรงนั้น
เราไปปิดตัวแบบตัวอ่อนแอดีกว่าเราจะไปสู้กันไหมคนมีของอ่ะคนดู เราต้องไปสู้กับคนที่มันอ่อนแอด้วยเออจริงเนาะอันไหนนิ่มๆอ่ะเราจิ้มหมดเลย
ต้องไปยิงตัวเกิดใหม่
ไปตรงนั้น
<laughs>
เข่งเข่งเราไม่เอานิ่มๆเราจิ้มหมดนี่ เจอแน่นอนทุกคนโดดมามันกำลังจะเข้าวง เอ้ยยังไม่มาเหรอ มันหนีไปไหนวะ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย เฮ้ยนี่ไง
รอซ้ายยิง
สวยเนาะ
แล้วพี่ มายิงในเมืองอ่ะ
อืม
สิบเอ
ไหลเลย นี่ไงนี่ไง สามตัวสามตัว
ตัวเกิดใหม่
อู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่ก็ศูนย์เต็มเลยผมมีปัญหาพ่อแม่พี่น้องผมมีปัญหาจังหวะนี้เฮ้ยไอตัวที่ฟาร์มโทเปียก็มานะอยู่ขอบสะพานฝั่งนู้นนะ ว่ามันยิงมันไปแล้ววะ เฮ้ยนี่ไงนี่ซ้ายมือพี่เนาะ สามตัวสามตัวดาวหนึ่ง
สวยพี่
ลุกกันแล้ววะ
อุ้ยคอนคอนเต็น
อุ้ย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  สวยโต๊ะ
รอหนึ่งพี่คอนเจ็บมาก
พี่พี่พี่เจ็บเหมือนกันพี่พันยาแป๊บ
ดาวดาว
สวยเนาะไอตัวนั้นเพิ่งลุกตัวหนึ่ง
ได้อยู่พี่
พี่ปลาเขียวไปให้
สองตัวปะ
ใช่ใช่ใช่ เพิ่งลุกตัวหนึ่งแล้วเต็มตัวหนึ่ง
หลังกำแพง ที่ขวา
เอ้ยเอ้ย
รอหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวสองสวย
ตัวหนึ่งขึ้นไกลพี่ ตัวซ้ายอ่ะ
นี่แหละเจอ จ้าเอ๋
มาดักมาเนี่ย
เข้าไปข้างในแล้วเนี่ย
หาเลย
ดาวดาวดาว
ดาว
อืม ไอ้ตี้ขอบสะพานพี่แกวิ่งไปไหนแล้ววะ
มันจะคนรถมาหลังนอกวง
อ่าเหมือนจะมาเก็บเหรียญอะ
น่าจะจอดในเมือง
เราไหลออกกัน เคลียร์เลยเคลียร์เลย ไม่ใส่วะ
เฮ้ยข้างหน้าเลยพี่ขึ้นเจนอยู่เลยขวาไปกี้ลงข้าง
นี่เหรอ
เนี่ย แปดสิบ เจ็ดสิบ
สวย
ตาย
หวานเจี๊ยบโอ้โห แบบต่อเนื่องเลยว่ะคนดูดูดิ คือแบบเพลินๆน่ะถ้าเราเล่นสี่สองอ่ะสี่หนึ่งมันอาจจะยากเกินมือเราไปหน่อยว่ะคุณดู number one วงการ Free Fire ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนน่าจะเป็นเพราะพลังชุดใหม่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะเฮ้ยโดนโบกว่ะน้องไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อืม อุ้ย
ไม่ใช่ละ
สะพานเหรอพี่เออเห็นละ
ใช่ใช่ใต้สะพาน
สี่เก้า
เองแทงให้หน่อยได้ปะพี่ต้องพันยาว่ะ
ได้ได้
น่าจะสักสองตัวได้นะพี่ว่า
ตัวเดียว พี่มันดักละ
ตัวเดียวอะ จัดเลยน้องจัดเลยไหว
ผมห้าวจัด
ชิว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 หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยซานติโน่ วัด
ดู limit มาเยอะเปล่า
อ๋อยิงขวานอกวง
ไปนู่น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  ไกลๆก็มีนะขวา
หกสิบ
ยังอยู่ปะอยู่รถเหรอ
ใช่พี่ น่าจะทนวงอ่ะ
แล้วตัวชาติโน่ไปไหนแล้ววะ
บ้านชมพูก็มี อยู่ซ้ายหรือเปล่า เก็บเสียงยิงอยู่ซ้าย
อ้าวมันก็เป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอวะ ตาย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 
ขวาวิ่งสวยพี่ ซ้ายใต้สะพานเราตัวหนึ่งนี่
มันหมดละ อยู่ชิดเลยเหรอ
อ๋อบนสะพาน สะพานสูงนู่นมี
โอเค มันจะไปได้ไหมน่ะ
เออ ไม่น่าได้พี่ยากอะ นี่ไงตัวซันติโน่เจอละ
เอาเลย ถ้าปิดได้ก็ปิด
สะพานยิง
ถ้าปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องรีบ
พี่ได้อยู่เนี่ย
สะพานดาวสะพานดาวสะพานดาว
ตายพี่
สวยสวยเฮ้ย
โอ้ฝั่งนู้นยิงโอ้
โอ้โห ชิบหายแล้ว
ยิงอย่างแรง นี่เดี๋ยวดูให้กี่ตัว โอ้สามตัวเลยพี่
ไป
สวย
ไปชุบได้ป่าวะชุบไม่ได้ด้วย
วงแรง
เฮ้ยชิบหายแล้วป่ะคุณดู
ชิวพี่
ไม่มีองครักษ์พิทักษ์เด็ดบูแล้ว
ชิวชิวชิว ชิวชิวชิว มันยิงกันเอง
ไปชิดได้ป่าวะ ไป
ตัวบนไอ้วอน
เชี่ยไอวอลมีแค่สองลูกด้วย
วอนไม่เห็นน่าจะได้อยู่ พี่มันยิงกันอยู่พี่ตายได้
ไปเลย พี่ไหลซ้ายสุดแล้วไปขึ้นสะพานฝั่งซ้ายได้ปะ
ฟาร์มาร์ทวะ น่าจะได้นะมีฟอร์ดเจอสูฟ้าได้
พี่พี่มีไอเนี้ยพี่มีไอนี้ตั้งขึ้นอ่ะดีปะไปเลยเนาะไปดีกว่า
ได้ได้ได้
ทางนี้แหละ
นี่เหมือนมาหาพี่เลยวะ
เฮ้ย
โอ้สองตัว
เฮ้ยพันยาเปิดจุดด้วยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อุ้ยมานานแล้ว ไหวพี่ชิว ขึ้นไปรถเลยสวย
ไอวอลหมด
ซ้ำได้พี่ เฮ้ย ติ่มเลยตัวนี้ติ่มเลย
คนดูผมไหวไหมคนดูคนดูว่าผมไหวไหมครับคนดู
เอาเลยวิว
ไอ้เหี้ยล็อกตีนไอ้เหี้ยล็อกตีน
อู้ ปืนแรงจัด
จ้าเอ๋
โอ้ย
สองตัวสองตัว
เอาไว้
อุ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะขวามือขวามือ
เบสิก ผมว่ามันวิ่งตรงแน่ทีเค ซ้ายก็มาพี่
เฮ้ยนี่อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกัน
เอ๊ะออกขวาทองด้วย
เฮ้ย
สวยสวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็บมากต้องโดนนะผมว่าระเบิดลูกเนี้ย ผมมือระเบิดเก่าผมมือระเบิดเก่าโดนเอ้ยโอ้โหไม่แตกไอ้เหี้ยเอ้ยเบาจังวะ
โดน โอ้โหโอ้โห
ไม่เหมือนวันมอปลาเลยวะโอ้ดูดิไม่เข้าเลยกูดูเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห เอ้ยโดนนะ
โอ้โอ้ยแม่งเอ้ยเบาจังวะ
โอ้โหโดน
กว่าจะปาโดน
เชียวเชียว ไอ้วอลมันจะหมดแล้วนะ
เออพี่ก็ว่างั้นแหละ แต่วงไปฝั่งเราอะ
พี่พี่ไปขวาอีกแล้วนะ
ทางนี้เหรอ
เนียนขวาไป
เฮ้ย
นี่ อุ้ยสวย
นี่ไง เฮ้ยจังหวะนี้มันชุบไอ้เหี้ยเราไหวเราไหว จังหวะตัวชุบจังหวะตัวชุบ
อุ้ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะเพื่อนไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
โดนแล้ว เรียบร้อย อุ้ยเจ็บมาก เชลพี่เชลเชล
น้องพี่มาแล้วน้องเฮ้ยวู้ฮู้
เรียบร้อย เทคเดียว
โอ้ย สวยน้องสวย สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกให้เลยว่า คือพี่ไม่ทำให้ผิดหวังอ่ะคือพี่แบกน้องนักแข่งแชมป์ได้ครับทุกคนคลิปวิดีโอหน้านะครับถ้าใครอยากให้ผมไปเล่นสองสี่ใครอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ถ้าคอมเมนต์ไหนเนี่ยกดใจเยอะแล้วคลิปนี้เนี่ยถึง สามพัน ไลค์ผมเนี่ยจะทำการไปขอนักแข่งคนนั้นนะเออคอมเมนต์ไว้นะอยากดูใครเดอะคงเดอะคูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เอ จี ดง เอ จี ดิวหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับผมนะเสียงส่วนมากเป็นใครเราก็ต้องไปคนนั้น แล้วก็ที่สำคัญถ้าคลิปนี้นะครับมันถึง หกแสน วิว ผมจะไปเต้นที่ตลาดเซฟวันโก อืมผมจะไปเต้นเพลงสแกนนะที่ตลาดเซฟวันโกเออไม่รู้ถึงหรือเปล่านะโอกาสถึงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราช่วยกันอาจจะได้เห็นผมเต้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไม่รู้นะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย